สวัสดีครับผมอาจารย์เป้ชลสิทธิ์นะครับขอต้อนรับเข้าสู่เลยครับคอร์สติวออนไลน์ของเรานะครับนะวันนี้มาด้วยช่องทางพิเศษนะครับนะเพื่อให้นะครับนะทุกท่านที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับได้เข้ากลุ่มนะครับก่อนถึงจะเข้าไปเรียนในอะไรครับเฟซ นะกลุ่มลับนะฮะผมมีเทคนิคในการสอนนะครับเทคนิคการทำข้อสอบเพื่อให้สมาชิกนะครับประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวครับนะยังไงยังไงครับนะเราต้องนะครับมีประกาศรายชื่อมาเราต้องเป็นผู้ที่สอบผ่านผ่านเกณฑ์นะครับจะเรียกสอบบรรจุถึงไม่ถึงครับเราก็ต้องทำคะแนนให้ดี นะครับอย่าไปกลัวคนอื่นนะครับกลัวใจตัวเองนี่แหละครับที่จะไม่อ่านหนังสือจะไม่ลงมือทำจะไม่ลงมือปฏิบัติไม่ลองฝึกนี่แหละมันอยู่ที่ใจตัวเองครับ นะมันอยู่ที่ใจตัวเองต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเกี่ยวกับอะไรฮะ คอร์สติวอัตนัยของผมเนี่ยครับสำหรับนะครับ พนักงานส่วนท้องถิ่นข้าราชการส่วนท้องถิ่นทุกระดับครับ นะทุกระดับจะสอบตำแหน่งไหนก็ตามเนี่ยครับจำเป็นจะต้องไปสอบอัตนัยทุกคน จำเป็นจะต้องสอบอัตนัยทุกคนเลยไม่ว่าจะสอบหัวหน้าฝ่ายสอบผอ.สอบปลัดรองปลัดนะผู้อำนวยการสถานศึกษารองผู้อำนวยการสถานศึกษาจะสอบอะไรก็ตามครับจำเป็นจะต้องสอบอัตนัยหมดแล้วการเขียนอัตนัยเนี่ยเขียนเหมือนกันหมดแต่นะลักษณะที่ข้อสอบจะมาออกก็คงจะแตกต่างกันตามตำแหน่งหน้าที่ แต่มี concept ในการเขียนเหมือนกันครับ นะไม่ว่าจะไปสอบอะไรก็ตามเนี่ยครับนะ concept ในการเขียนในการทำข้อสอบอัตนัยสำหรับที่ในการสอบที่เลื่อนระดับเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นขอบเขตเนื้อหาที่เราจะเรียนกันเกี่ยวกับอัตนัยนะครับเรามารู้จักกันเลยดีกว่าครับนะครับเราก็มาดูเลยว่าอัตนัยของเราเนี่ยครับจะเรียนกันยังไง คือเนื้อหาขอบเขตที่ผมจะสอนเนี่ยครับ นะผมจะสอนแบบจับมือทำทุกหัวข้อเลย ขอบเขตนะเนื้อหาของวิชาอัตนัยที่ผมจะสอนเนี่ยครับ นะเพื่อให้สมาชิกเนี่ยครับ นะทำข้อสอบได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเรื่องแรกเลยที่ผมจะสอนเนี่ยครับ นะต้องรู้เขาก่อนครับต้องรู้คนออกสอบก่อนครับ ต้องรู้คนออกสอบก่อนว่าโครงสร้างของข้อสอบอัตนัยเนี่ยคนเขียนออกสอบเนี่ยครับเขาจะวางโครงสร้างมาอย่างไร คนที่เป็นครูบาอาจารย์เขาไม่ใช่นึกอยู่ดีเขียนข้อสอบมาหรอกครับ เขาต้องมีวิธีการเขียนข้อสอบอัตนัย ทุกอย่างมันมีกฎเกณฑ์อยู่ อยู่ดีมาแต่งโจทย์สุ่มสี่สุ่มห้าก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ใช้ไม่ได้เนี่ยสิ เพราะฉะนั้นการเขียนข้อสอบอัตนัยเนี่ยมันต้องมีโครงสร้างของมัน แล้วโครงสร้างมันเป็นยังไงล่ะเป้ก็เดี๋ยวผมสอนไงฮะ นะไม่ใช่อยู่ดีมานั่งเขียนจับมือเขียนเลยยังไม่รู้เลยว่าจุดหมายปลายทางของเราเนี่ยต้องการแค่ไหน โครงสร้างของเขาเนี่ยต้องการจุดประกายอะไรบ้าง บางบางคนเขียนได้หมดครับเขียนสิบหน้ากระดาษเลยแต่ได้ห้าคะแนนอย่างเงี้ย อัตนัยเนี่ยข้อสอบขอให้ถึงสามสิบคะแนน ให้ถึงสามสิบคะแนนครับ นะบางคนเขียนสิบหน้ายี่สิบหน้าครับแต่ทำไมถึงได้คะแนนน้อยจังก็ไม่รู้โครงสร้างของข้อสอบอัตนัยไงเล่า นะมันก็ทำให้เราได้คะแนนในการทำข้อสอบอัตนัยน้อย นี่แหละครับคือปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันแรกเลยเนี่ยครับที่เราจะมาสอนครั้งต่อไปในวันพฤหัสหน้าเนี่ยครับ เราจะมาพูดเกี่ยวกับโครงสร้างของข้อสอบอัตนัยว่าโครงสร้างในการเขียนข้อสอบอัตนัยเนี่ยเขาเขียนกันอย่างไร คนที่เป็นครูบาอาจารย์เนี่ยฮะคนที่ระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยนะออกข้อสอบเนี่ยเขาต้องรู้ดีของเขาอยู่แล้วว่าโครงสร้างในการทำข้อสอบอะไรควรจะเขียนอย่างไร นะฮะผมก็เคยเป็นครูบาอาจารย์มาก็ก็เคยออกแต่งข้อสอบอัตนัยครับ เพราะฉะนั้นการแต่งแต่งอย่างไรนะมันก็ต้องมีกฎเกณฑ์ของเขา นะไม่ไม่ใช่แต่งสุ่มสี่สุ่มห้าซีซัวมันไม่ใช่ นั่นคือเรื่องแรกที่จำเป็นจะต้องรู้ครับ นะฮะโครงสร้างข้อสอบอัตนัยเรื่องที่สองที่เราจำเป็นจะต้องรู้อะไรล่ะ นะคือเรื่องที่สองเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้เนี่ยครับก็คือความรู้พื้นฐานในการเขียนเขียนตอบอัตนัยนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรบ้าง นะเราจำเป็นจะต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรบ้างที่เอามาใส่ในการเขียนข้อตอบเขียนคำตอบอัตนัยนะครับ เราต้องจำเป็นจะต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรผมก็ต้องมาปรับพื้นฐานครับ พื้นฐานต่างๆที่จะนำมาใช้ในการเขียนคำตอบอัตนัยเนี่ยครับมันก็ต้องเป็นเกี่ยวกับตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องอะครับ เราจำเป็นจะต้องรู้พื้นฐานอะไรบ้าง นะฮะแต่ละตำแหน่งแต่ละสาขาเนี่ยมันก็ต้องมีความรู้ที่แตกต่างกันไปแต่คนออกสอบนั้นออกภาพรวมไง นะครับเราก็อย่าไปตกใจมัน นะจำเป็นจะต้องรู้ความรู้พื้นฐานในการเขียน เขียนคำตอบอัตนัยแล้วหัวข้อที่สามโทษทีครับตรงนี้ต้องเป็นหัวข้อที่สามนะ นะตรงนี้ก็เป็นสี่อันนี้เป็นห้าโอเคผมลืมรันขออภัย นะเรื่องที่สามที่เราจะเรียนกันก็คือกฎเหล็กในการทำข้อสอบอัตนัยมีกฎเหล็กยังไงถึงจะได้คะแนนดี มันมีกฎยังไงครับในการทำข้อสอบอัตนัยในการเขียนมันต้องมีกฎของมันกฎตายตัวคนที่จะให้คะแนนเนี่ย นะเขาจะให้ตรงไหนน้ำหนักไหนตรงไหนมากน้ำหนักตรงไหนมันน้อย เราต้องมีกฎเหล็กในการเขียนข้อสอบอัตนัย เราต้องมีวิธีการครับ นะฮะเราต้องรู้กฎว่าเอ้ย ตรงเนี้ยคนตรวจเนี่ยจะให้คะแนนเยอะ นะจะให้คะแนนเยอะคะแนนน้อยตรงไหนครับนะเดี๋ยวเราไปอธิบายกันในคลาสเรียนของเรา นะได้รู้กับผมหมดแน่นอนครับ เรื่องที่สี่ครับ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับเทคนิคการเขียนมันมีเทคนิคการเขียนอย่างไรล่ะ นะลำดับเรื่องอย่างไรล่ะ นะครับถึงจะทำให้เราได้คะแนนเยอะๆ ผมจะพูดปรับพื้นฐานทั้งหมดครับ ผมจะปรับพื้นฐานวางกฎเกณฑ์ไว้ทั้งหมดเลยเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮ้ยเราจะต้องมีองค์ความรู้อะไรบ้างที่จะต้องเอามาทำในการทำข้อสอบอัตนัย เห็นไหมครับจะวางพื้นฐานปรับพื้นฐานให้ทุกคนเขียนให้เป็น ได้คะแนนเยอะนะเราต้องเป็นกันอย่างนั้นครับ นะต้องเขียนให้ได้ครับนะไปถึงห้องสอบนึกเขียนได้จุบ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 เป็นขั้นเป็นตอนเลยมันมีวิธีการมันอยู่แล้วครับ เรื่องที่ห้าครับที่ผมจะพูดก็คือเกี่ยววางแผนก่อนเขียนคำตอบครับ เราต้องวางแผนก่อนที่จะเขียน เราอ่านโจทย์ปุ๊บเราต้องวางแผนเลยว่าเราจะเขียนอะไรบ้าง เราต้องอ่านโจทย์เป็นสิ่งสำคัญก่อนครับ นะเราต้องวางแผนว่าเราจะเขียนอะไรก่อนอะไรหลังอะไรหน้าเนี่ยเราต้องมีการวางแผนครับ ทุกคนครับจะทำอะไรก็ตามเนี่ยครับจะจะทำอะไรดำเนินชีวิตอะไรก็ตามทุกคนมีการวางแผนอยู่แล้ว มีการวางแผนอยู่แล้วครับ ใครบ้างเนี่ยครับในการดำเนินชีวิตของตัวเองเนี่ยไม่มีการวางแผนไว้เลยมันเป็นไปไม่ได้แม้แต่ส่วนราชการจะทำอะไรก็ตามเนี่ยครับ ก็ต้องมีการทำแผนไว้ล่วงหน้า มันจำเป็นอย่างนั้นครับเพื่อการดำเนินการหรือการดำเนินชีวิตเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นนะครับการเขียนคำตอบอัตนัยเราต้องวางแผนในการเขียนอย่างไร นะครับเราจะต้องมีการวางแผนกันครับ เดี๋ยวผมจะไปยกตัวอย่างครับตอนท้ายๆเฮ้ยเราจะวางแผนเขียนยังไงอะเป้นึกไม่ออกเลยอะเดี๋ยวตอนท้ายๆนะครับเกี่ยวกับพูดหัวข้อเสร็จแล้วผมจะลองยกตัวอย่างให้สมาชิกได้เห็นกันก่อน นะเราจะวางแผนการเขียนอย่างไร เราจะมีเทคนิคอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราได้เรียนทีละหัวข้อทีละหัวข้อทีละหัวข้อนะครับผมเชื่อสมาชิกทำข้อสอบได้อย่างแน่นอน แล้วเนี่ยครับเรื่องถัดไปที่เราจะเรียนรู้เนี่ยครับองค์ประกอบนะที่ระยะหลังเนี่ยคนนะฮะคนออกสอบเนี่ยคือกรมเนี่ยฮะกรมส่งเสริมเนี่ยฮะ นะต้องการเน้นให้เราเขียนตอบอย่างนั้นตามที่เขาต้องการไง นะแต่ปีนี้เป็นยังไงก็ช่างมันก็คือหลักเดิมนั่นแหละหลักที่พูดเลยครับนะหัวข้อที่หกก็คือหลักการเขียนองค์ประกอบส่วนที่หนึ่งในการเขียนเนี่ยในการเขียนเนี่ยโดยปกติก็จะเขียนองค์ประกอบอยู่สามส่วน เกี่ยวกับการทำงานนะนี่พูดถึงเกี่ยวกับการทำงานนะ ปกติเขาจะเขียนองค์ประกอบอยู่สามส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือเราต้องเขียนเลยครับเขาเรียกอารามบทเกริ่นนำมาครับ เราต้องอารามบทเกริ่นนำให้เป็นครับอารามบทเกริ่นนำเอาอะไรมา มาเกริ่นนำครับก็คือเกี่ยวกับหลักการแนวคิดทฤษฎีระเบียบกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโจทย์นั้น มันมีทฤษฎีกฎหมายระเบียบตรงไหนที่เกี่ยวข้องหยิบมาเขียนครับแต่ต้องเขียนแบบมีวิธีการ นะฮะหลักการแนวคิดทฤษฎีระเบียบกฎหมายเนี่ยครับมันต้องเกริ่นนำก่อนอะไรที่มัน กฎหมายระเบียบให้ทำได้เราต้องเริ่มตรงนั้นก่อนครับ นะฮะนี่คือหลักการเขียนองค์ประกอบส่วนที่หนึ่งครับ ส่วนที่สองครับก็คือหัวข้อที่เจ็ดที่เราจะเรียนรู้กันเนี่ยครับ นะครับก็เราใช้ระยะเวลาในในการเรียนทฤษฎีนะครับไม่กี่ครั้งหรอกครับ นอกนั้นผมจะลุยฝึกทุกคนฝึกเขียนอัตนัยไปพร้อมกันที่บ้านเลย เรียนเสร็จแล้วเนี่ยผมจะเขียนเสร็จแล้วส่งกลับมาที่เลยครับไลน์ผม ใครไม่ทำเดี๋ยวผมจะออกจากกลุ่มอ่าต้องบังคับกันอย่างนั้นครับ ถ้าใครไม่ทำการบ้านส่งผมเนี่ยแต่ละหัวข้อผมไม่ได้เขียนเยอะครับเขียนทีละหัวข้อให้เป็นก่อน นะใครไม่ส่งผมก็จะค่อยๆทยอยออกจากกลุ่มไป นะก็แสดงว่าเขาไม่อยากจะทำไม่อยากจะเรียนกับเราแล้ว นะครับนะก็อย่างนี้ผมจะฝึกให้ทุกคนเขียนครับ นะทุกสัปดาห์ต้องมีงานส่งผมนะครับ จะทำตอนไหนก็ได้ปรึกษาหารือกันก็ได้ นะเพราะฉะนั้นเรียนคอร์สผมแล้วต้องเขียนอัตนัยให้เป็น ส่งมาผมเห็นแวบเดียวนั่นแหละครับว่าถูกหรือผิดนะถ้าผิดก็คือจะให้แก้ไขเราก็จะพูดในคลาสแบบนี้แหละครับมานะพูดชี้แนะแนวทางว่าผิดพลาดกันตรงไหนไงเราก็ได้แก้ไขกันไปทีละจุดทีละจุดทีละจุด นะต้องเขียนให้เป็นครับ องค์ประกอบส่วนที่สองครับในการเขียนข้อสอบอัตนัยครับองค์ประกอบที่สองนั้นขาดไม่ได้ครับ การนำสิ่งต่างๆเนี่ยครับนำไปใช้ในการปฏิบัติหรือขั้นตอนการดำเนินการเนี่ยสิ่งที่เขาสอบถามเนี่ยนำไปปฏิบัติได้อย่างไร แล้วมีขั้นตอนการดำเนินการอย่างไรเราก็เขียนยกตัวอย่างขึ้นมาสินะสิ่งที่เขาสอบถามมันนำไปใช้ได้จริงยังไงมีขั้นตอนการดำเนินงานอย่างไร เราก็ยกตัวอย่างมาเขียนให้เขาเห็น องค์ประกอบส่วนสุดท้ายเลยของการเขียนอัตนัยก็คืออะไรครับหลักการเขียนองค์ประกอบส่วนที่สามเนี่ยคือเกี่ยวกับอะไรมาตรการในการกำกับ คืองานนี้เนี่ยครับโครงการนี้ครับมันมีมาตรการในการกำกับอย่างไร มีการติดตามอย่างไร แล้วงานที่ทำไปดีไม่ดีก็ต้องมีการประเมินผล คุณมีวิธีการกำกับติดตามประเมินผลอย่างไรล่ะ เนี่ยคุณจำเป็นจะต้องรู้เนี่ยนะครับหัวข้อที่แปดนะครับจำเป็นจะต้องรู้เลย เพราะฉะนั้นผมแค่พูดมาเป็นเพียงน้ำจิ้มเดี๋ยวเอาไปใส่ ในตอนในเรียนในคอร์สกันครับเราจะเรียนกันอย่างละเอียดทุกจุดครับ ลองดูซิเราเขียนอย่างละเอียดแล้วทุกขั้นตอนไม่พลาดแล้วเนี่ยคนออกสอบเนี่ยครับจะตรวจข้อสอบอย่างไร คนเป็นครูบาอาจารย์เขาไม่ได้ใจร้ายไส้กรรมหรอกครับเขาเห็นแนวทางถูกโอ้คนนี้มีองค์ความรู้ที่ดีเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำงานที่ดีแน่นอน เขาไม่ได้ตรวจแบบสุ่มสี่สุ่มห้าซีซัวเขาตรวจแบบมีหลักการ เมื่อเราพูดทุกองค์ประกอบทุกทุกทุกส่วนแล้วเนี่ยฮะ เราก็จะไปตะลุยนะครับฝึกทำตัวอย่างกันครับ คือเราจะมาเขียนกันเนี่ยครับฝึกเขียนกันครับโดยเอาองค์ความรู้องค์ประกอบต่างๆนะครับนะที่ผมได้พูดไว้เนี่ยฮะ เอามาฝึกเขียนกันแต่ละครั้ง ในภาพรวม คือหนึ่งถึงแปดนะครับเราได้พูดเกี่ยวกับทีละองค์ประกอบเขียนทีละส่วน คราวนี้เก้าถึงสิบสองเนี่ยครับเราก็จะพูดเขียนทีเดียวเลยครับ นะเขียนทีเดียวเลยว่าเขียนออกมาแล้วเนี่ยครับภาพรวมเนี่ยครับสมาชิกเขียนข้อสอบอัตนัยได้หรือเปล่า ผมเชื่อนะครับและหวังว่าสมาชิกของผมเนี่ยครับยังไงยังไงก็เขียนได้ แต่การสอบครั้งที่แล้วที่ผ่านมาอาจจะเขียนได้คะแนนน้อยเพราะว่าตัวเองไม่มีหลักการ เขียนไปตามลมตามแรงนะตามตามกาอะไรก็หว่านไป แต่คราวนี้เมื่อมาเรียนกับผมแล้วเนี่ยครับต้องมีหลักเกณฑ์ในการเขียน นะฮะผมจะสอนให้สมาชิกทุกคนมีความเชี่ยวชาญในการเขียนอัตนัยอย่างแน่แท้ แล้ววันนี้นะครับก่อนที่เราจะจบกันเนี่ยครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับอะไรครับวันนี้เป็นการเกริ่นนำแนะนำเนี่ยครับ ก่อนที่ผมจะจบเนี่ยครับในการเขียนข้อสอบอัตนัยเนี่ยครับ คือในการเขียนเนี่ยครับดูนะผมยกตัวอย่างโจทย์มานี่คือข้อสอบเก่าจริงๆคล้ายๆแบบนั้นเลยครับ คือเนี่ยครับผมบอกว่าในการทำข้อสอบเนี่ยครับเมื่อเจอโจทย์เนี่ยครับเกี่ยวกับข้อสอบเนี่ยครับเราต้องมีการวางแผนไว้เป็นการล่วงหน้า ว่าองค์ประกอบของโจทย์เนี่ยครับเขาพูดถึงสิ่งใดบ้าง เมื่อเขาพูดถึงสิ่งใดบ้างไอ้สิ่งต่างๆเนี่ยครับเราต้องนำมาเขียนให้หมด ในตอนขั้นอารบทเกริ่นนำ หลักการทฤษฎีต่างๆเนี่ยเราต้องเขียนไว้ตอนนั้นทั้งหมดเลย ก็ผมบอกเลยองค์ประกอบของอัตนัยมีอยู่สามส่วนไง นะส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนที่เป็นองค์ประกอบเกี่ยวกับแนวคิดทฤษฎีระเบียบข้อบังคับกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโจทย์นั้นคำนิยามต่างๆจำเป็นจะต้องเขียนให้หมดเพราะฉะนั้นเราต้องมีการวางแผน นะเราอ่านโจทย์ก่อนเนี่ยครับนี่คือผมพูดเป็นน้ำจิ้มไม่เห็นนะว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ วันนี้มันกำลังจะพูดถึงรัฐธรรมนูญ ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้กล่าวว่าประเทศไทยของเราจำเป็นต้องมีการปฏิรูป ในหลายๆด้านเลยแสดงว่าข้อสอบกำลังพูดถึงเลยครับการปฏิรูปประเทศ เราก็ต้องเอาปฏิรูปประเทศไปพูด ใน รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับมันพูดเกี่ยวกับการปฏิรูปไว้ทั้งหมดกี่ด้าน ตรงนี้เราต้องพูดเนี่ยครับแสดงว่านี่คือเรากำลังจะวางแผน ในการเขียนเนี่ยครับเรากำลังวางแผนแล้วครับ อ๋อเราต้องเขียนเกี่ยวกับการปฏิรูปตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด แล้วรัฐธรรมนูญกำหนดเนี่ยครับให้ประเทศไทยของเรามีการปฏิรูปกี่ด้านเรา เราก็หยิบยกมาให้หมดก็แค่นั้นเอง เราต้องมีองค์ความรู้เนี่ยครับเพราะฉะนั้นความรู้พื้นฐานต่างๆเนี่ยครับ ผมต้องคัดสรรไว้สมาชิกคือคือต้องเก่งไว้ด้วยไง ต้องเก่งไว้สมาชิกด้วยว่าเรื่องไหนจำเป็นจะต้องรู้ก่อนนำไปเขียนข้อสอบอัตนัย นะเพื่อให้สมาชิกนำไปทบทวนตรงนั้นซะก่อน นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้มีความรู้เกี่ยวเรื่องการปฏิรูปประเทศเนี่ยเขาเรียกเป็นการวางแผนในการทำข้อสอบอัตนัยเดี๋ยวเราจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปตามที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบได้กำหนดไว้ว่าปฏิรูปทั้งหมดอยู่กี่ด้าน รวมไปถึงเนี่ยยังมีการปฏิรูปด้านการศึกษาด้วยแสดงว่ากำลังกำลังเน้น คือเนี่ยครับยังมีการปฏิรูปการศึกษา และการปฏิรูปการศึกษาที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยมีการพูดไว้อย่างไรหยิบยกมาพูดให้หมด เนี่ยแสดงเราวางแผนอ๋อเราต้องเขียนเกี่ยวกับการปฏิรูปนะหลายๆด้านรวมไปถึงเนี่ยเราต้องมีการปฏิรูปอะไรครับเราก็ต้องมีการปฏิรูปทางด้านการศึกษาเราก็ต้องพูดเกี่ยวกับการปฏิรูปการศึกษา วางแผนไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเขียนให้สมาชิกเห็นก่อนเลยครับเป็นการนำทาง อะไรที่โจทย์พูดเราต้องเอานำมาเขียนตอนอารัมภบทเกริ่นนำส่วนที่หนึ่งให้ได้ และท่านเนี่ยจะนำหลักปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้กับการปฏิรูปการศึกษาได้อย่างไรนี่ไง เป็นการยกตัวอย่าง นะฮะการปฏิรูปการศึกษาโดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราต้องรู้ว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นยังไงเราต้องเขียน เห็นหรือยังครับ เราต้องวางแผนว่าเราจะเขียนอะไรบ้างเนี่ยครับ แล้วเขาบอกว่าโดยยกตัวอย่างมาอย่างละเอียดเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะครับเราจำเป็นต้องเขียนอะไรบ้างครับ เนี่ยสมาชิกรู้เราจะต้องเขียนอะไรบ้างเราจะต้องมีความรู้อะไรบ้างเราต้องเขียนทุกเรื่องเพื่อให้ได้คะแนน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเชื่อมโยงกันตอนกลางของเรื่อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่บอกเลยก็วางแผนก่อนเขียนวางแผนก่อนเขียนเนี่ยเราจะต้องวางแผนอะไร เราจะต้องวางแผนอย่างไรดูครับ วางแผนก่อนเขียนเราก็ไปอ่านโจทย์เนี่ยโจทย์มันพูดถึงอะไรบ้างเล่า โจทย์มันพูดถึงเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศ เห็นไหมเราก็ต้องรู้ว่าในรัฐธรรมนูญเนี่ยได้บอกไว้ว่าให้มีการปฏิรูปประเทศทั้งหมดกี่ด้าน เราก็เขียนรายละเอียดมาไม่ต้องเขียนเยอะ เขียนเอาที่เรารู้ อะไรที่มันเกินความรู้ก็ไม่จำเป็นต้องเขียนมันเขียนผิดไปมันจะถูกตัดคะแนน ถ้าเราเขียนเนี่ยก็ไม่ต้องเขียนเยอะหรอกครับ ถ้าเราจะเขียนแสดงเราต้องมีความรู้จริงๆเนี่ยครับทำไมต้องมีการเขียนปฏิรูปประเทศเพราะโจทย์มันพูดเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศเราก็ไปเกริ่นมันเลยว่าการปฏิรูปประเทศเป็นอย่างไร เนี่ยเขาเรียกเป็นการวางแผนก่อนที่เราจะเขียน แล้วสิ่งที่โจทย์พูดเนี่ยมีพูดอะไรบ้างครับเนี่ยก็จะมีพูดเกี่ยวกับการปฏิรูปการศึกษา นะมีพูดเกี่ยวกับการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยก็โจทย์พูดอะไรเรามาพูดได้หมดครับเนี่ยคือในรัฐธรรมนูญเนี่ยครับได้พูดถึงเกี่ยวกับการปฏิรูปการศึกษาไว้อย่างไรแต่เราต้องพูดอยู่ภายในกรอบของรัฐธรรมนูญนะ เพราะองค์ประกอบส่วนใหญ่เขาพูดตามรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญกำหนดให้มีการปฏิรูปประเทศหลายด้านอะไรบ้าง แล้วไปเน้นเรื่องการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยเขาพูดเกี่ยวกับการปฏิรูปการศึกษาอย่างไร เน้นอย่างไรเราขุดออกมาเขียนให้หมดครับ นะรัฐธรรมนูญเนี่ยจำเป็นจะต้องมีความรู้ เดี๋ยวบางคนโอ้ไปสอบสมรรถนะเนี่ยไม่ได้มีความองค์ความรู้ทางด้านกฎหมายเลยเนี่ย มันก็จะทำให้เราทำข้อสอบอัตนัยไม่ได้ แล้วข้อสอบยังพูดถึงเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วย เราก็ต้องไปอธิบายเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมันเป็นอย่างไร มันกี่ห่วงกี่เงื่อนไขอธิบายไปให้หมด แล้วมันจะเกี่ยวข้องกับการศึกษาอย่างไร แล้วจะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยครับ ไปปฏิรูปการศึกษาอย่างไรบ้างไปยกตัวอย่างมา ไปยกตัวอย่างมาครับ นะที่ที่เรามีความรู้เราทำงานมาเราก็เห็นครับเราผ่านประสบการณ์อะไรมาเนี่ยเห็นเอามาเขียนมายกตัวอย่าง การปฏิรูปการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยครับอย่างไรเอามาเขียนให้หมด ยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างหรือสองตัวอย่างไม่จำเป็นต้องยกเยอะ นี่คือองค์ประกอบเนี่ยวางแผนก่อนก่อนที่จะตอบอะไรอ๋อเราจะต้องเขียนอะไรบ้างไม่ใช่ดุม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 เป็นไงฮะทำข้อสอบเขียนไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่มีหลักเกณฑ์ไม่มีการวางแผนนี่คือการวางแผนก่อนที่เราจะเขียนก็สอบว่าเราจะเขียนอะไรบ้าง นะผมเรียนบอกสมาชิกไว้ตรงนี้ก่อนเลย อย่าเขียนไปสุ่มสี่สุ่มห้าเดินทางไปเรื่อยเปื่อย นะฮะผมนำพาสมาชิกในการทำข้อสอบอยู่แล้ว แล้วในตรงนี้เรารู้ว่าเราจะพูดอะไรนะครับเราก็ไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับหลักการต่างๆที่พูดนะครับ ก็นำหลักการต่างๆที่พูดนะครับนะจะมีการติดตามประเมินผลอย่างไรนะครับเราก็สรุปให้เป็นที่เป็นทาง นะครับเกี่ยวกับตัวอย่างต่างๆที่เรายกขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมนี่คือผมยกตัวอย่างเป็นพอน้ำจิ้มนะเดี๋ยวตอนเรียนจริงๆมันจะเยอะมันจะมันมันจะเขียนได้มีเขียนได้แล้วมีความรู้สึกภูมิใจเฮ้ยเราก็เขียนได้นะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา เนี่ยเราต้องชมตัวเองตลอดเฮ้ยเราเขียนได้ยังไงเนี่ย นะอย่างนี้ครับเราต้องเป็นอย่างนี้เราต้องเดินทางไปอย่างนี้กันครับ ติวผมเสร็จแล้วนะครับทุกคนต้องเขียนข้อสอบอัตนัยนะครับข้อสอบมันออกเขาให้สามสิบคะแนนอย่างน้อยขี้หมูขี้หมาครับอย่าต่ำกว่ายี่สิบนะ ผมเชื่อเลยทุกคนจะเรียนกับผมไปแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบหรือเกือบเต็มไปเลย นะผมรู้ที่เขาออกเขาเขาจะมีวิธีการตรวจยังไงผมเคยเป็นครูบาอาจารย์ในการตรวจข้อสอบอัตนัย มีวิธีการให้คะแนนอย่างไร เราก็ต้องนำหลักการตรงนั้นมาประยุกต์ใช้ให้กับทุกๆคน ครูบาอาจารย์ที่ออกสอบเขาก็คงมีแนวคิดเหมือนกันนั่นแหละ เราเรียนมาจากทฤษฎีเดียวกันนี่ นะนี่คือองค์ประกอบที่ผมพูดให้ฟังนะครับนะถ้าใครดูไม่ได้ยังไม่ทันนะดูย้อนหลังเอา ทุกครั้งการสอนถ้าไม่สะดวกเวลาที่ผมไลฟ์ ดูย้อนหลังครับ ดูย้อนหลังเอาฮะ ไม่เข้าใจคอมเมนต์มาถามได้เป็นส่วนตัว นะผมก็พยายามจะทุ่มเทเอาเวลานี้มาอุทิศให้กับสมาชิกของผมทุกคน นะจนผมต้องจัดติว on tour เนี่ยเอา on tour บางจังหวัดต้องตัดทิ้งเพื่อมาทุ่มเทกับอะไรครับสมาชิกติวออนไลน์ทุกตำแหน่งที่เรียนกับผม นะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยครับมีความรู้ นะนำไปใช้ในการสอบ สอบได้แล้วจบแล้วยังจำได้โอ้ยสิ่งที่อาจารย์เป้ชลสิทธิ์พูดนั้นสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการทำงานได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่กฎหมายระเบียบต่างๆที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้เรานำไปใช้ในการปฏิบัติงานนั่นเอง ไม่ได้เขียนกฎหมายเอามาดูเล่น การเขียนกฎหมายระเบียบข้อบังคับต่างๆเพื่อให้เรานำไปใช้ในการปฏิบัติงานเราจะปฏิบัติงานที่ถูกต้องหรือผิดพลาดหรือคล่องตัวมันก็ขึ้นอยู่องค์ความรู้ที่เรารู้ในเรื่องกฎหมายระเบียบนั้นๆการทำงานของส่วนราชการเนี่ยครับจะปฏิบัติได้จำเป็นต้องมีกฎหมายนำทาง ถ้าไม่มีกฎหมายนำทางเราก็ไม่กล้าทำทำไปแล้วตัวเองจะต้องชดใช้สิ่งที่ทำไปหรือเปล่าใครจะกล้า เพราะฉะนั้นการจะทำได้ไม่ได้ครับกฎหมายคอยบังคับให้เราทำอยู่ ถ้าเราทำถูกสักอย่างครับน่าจะกลัวอะไรจะแคร์ใคร เพราะฉะนั้นเอาความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับกฎหมายนำไปใช้ในการปฏิบัติครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอาจารย์เป้ชลสิทธิ์นะครับคงจะร่ำลาสมาชิกไว้เพียงแต่เท่านี้ผมขอให้สมาชิกอันทรงเกียรติของผมทุกท่านเนี่ยครับจงประสบความสำเร็จนะครับสวัสดีครับ